พี่เอพูดดังนิดหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ เสียงรถใช่เปล่าคะ
ใช่ๆ
ใช่
ต้องใส่
อ่ะโอเคค่ะ
อ่าพี่เอวันนี้มาอะไรแม่แอดค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้มาส่งแม่แอ๊ดอย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะ
คือถ้าพูดถามว่าเรารู้จักกันนานแค่ไหน ก็คือตั้งแต่บ้านแม่ทุมอะค่ะ สมัยพี่เออยู่บ้านน้องยุ้ยปัทมวรรณบ้านพ่อรองอะไรเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เจอแม่แอ๊ดครั้งแรกที่บ้านหลังนั้นอะไรเนี้ยค่ะ แล้วก็เราก็เป็นเด็กนักเรียนนักศึกษาคนหนึ่งที่มาขออยู่บ้านน้องยุ้ยอะไรเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แม่แอ๊ดก็เป็นแม่ที่แบบเป็นเพื่อนกับแม่ทุมกับพ่อรอง แล้วก็เหมือนให้ความเอ็นดูเมตตากับเราอย่างเนี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าวันนี้เราต้องมามาส่งแม่อย่างเนี้ย อย่างน้อยก็คือแบบมีวันว่างแค่วันเดียวเลยจริงๆอย่างเนี้ยค่ะ ก็มาเลยอย่างเนี้ยค่ะนะคะ
ค่ะค่ะ วันที่ทราบข่าวใจหายขนาดไหนคะพี่เอ
น้องยุ้ยโทรมาบอกเราก็รู้สึกแบบเหมือนกับเสียใจอะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าแบบเหมือนกับมันเร็วมากเลย เพราะว่าเหมือนกับเพิ่งเจอแม่ได้ไม่นานนี้เองไงเนี้ยค่ะ คือเหมือนเรารู้สึกแม่แอ๊ดก็มาบ้านพี่เอบ้างไงเนี้ยค่ะ แล้วก็น้องยุ้ย แล้วก็ทุกคนทั้งน้องๆ น้องอาร์ตอะไรก็ ก็ได้ไปเขาเรียกว่าไปมาหาสู่กันอยู่ตลอดไอ้เนี้ยค่ะ แล้วก็เวลาทราบว่าแม่ไม่อยู่แล้วไอ้เนี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกแบบรู้สึกแบบเหมือนช็อกแล้วก็เสียใจ
ค่ะ
แล้วก็บอกน้องยุ้ยว่าอ่ะยังไงดีน้องยุ้ยไอ้เนี้ยค่ะ
อา
น้องยุ้ยก็มาดูแลฝั่งน้องอาร์ต เพราะว่าน้องยุ้ยน้องขวัญเอยน้องจ๋าเอยน้องพีทเอยเขาก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่บ้านแม่ทุมบ้านพ่อรองไอ้เนี้ยค่ะ
อา ค่ะ
ก็เลยน้องยุ้ยก็บอกว่าเดี๋ยวน้องเพื่อนๆคอยดูแลช่วยเหลือพี่เอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพี่เออ่ะว่างวันจันทร์วันนี้ค่ะพี่เอก็เลยมาวันนี้เลยวันไหนที่พี่เอว่างปุ๊บอะค่ะเสร็จงานทุกอย่างพี่เอก็มาเลยอย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้พี่เอพอจะทราบไหมคะว่า เออ แม่แอ๊ดอาจจะแบบป่วยหรือไม่
ไม่สบาย
คือ
สบาย อะไรอย่างเงี้ย
พี่เออะไม่ทราบข่าวคราวเรื่องการป่วยเลย เพราะว่าเออได้พูดคุยกับน้องยุ้ย น้องยุ้ยก็ช่วงช่วงช่วงนั้นก็ไม่ได้แบบว่าคือเหมือนกับไม่ได้ทราบข่าว แล้วก็เวลามาทราบก็เลยตกใจอย่างเนี้ยค่ะ มาทราบอีกทีก็คือแม่ไม่อยู่แล้วอย่างเนี้ยเราก็เลยตกใจว่าเราไม่ได้ทราบว่าช่วงไหนป่วยหนักช่วงไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็มาทราบพร้อมๆกันกับทุกคนอย่างเนี้ยค่ะนะคะค่ะ
ความน่ารักของแม่แอดเป็นไงบ้างคะแบบ
แม่เป็นคนน่ารักเป็นคนทำงานดีมากไอ้เนี้ยค่ะ ทุกคนก็ไม่ต้องพูดถึงไอ้เนี้ยค่ะ เป็นเหมือนกับเป็นคนตั้งใจทำงาน ถ้านักแสดงคนหนึ่งที่เหมือนกับเป็นนักแสดงอยากให้ดูแม่แอฟเป็นตัวอย่างด้วยในหลายๆอย่าง แม้กระทั่งการรับผิดชอบการท่องบทหรือว่าเล่นได้ทุกบทบาทเลยค่ะ จะให้แม่แอฟเล่นบทบาทไหนแม่แอฟก็เล่นได้หมดอะไรอย่างเนี้ยค่ะ แล้วก็พี่เอว่าเรื่องการการรับผิดชอบในกองถ่ายในการทำงานอ่ะ
ค่ะ
อันนี้คือคือเหมือนกับว่าเป็นเป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นใหม่ได้ดีมากไอ้เนี้ยค่ะพี่เอว่าอันนี้เลยที่ประทับใจอย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็มาเจอพี่อาร์ตใครให้กำลังใจใครโอ้
ให้กำลังใจยังไงกับ
ให้กำลังใจก็บอกว่าเออเดี๋ยวแบบว่าเสร็จงานแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเรานัดคุยกันอย่างเนี้ยค่ะนะคะพี่เอว่าวันนี้แบบว่ามันเหมือนกับ ทั้งน้องอาร์ตต้องดูแลต้อนรับแขกที่เป็นแขกของมาร่วมไว้อาลัยอย่างเนี้ยพี่เอก็เลยว่าวันนี้น่าจะยังไม่ได้สะดวกในรายละเอียดอย่างเนี้ยค่ะเดี๋ยวแบบว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวคงมีโอกาสได้คุยกัน
ร่วมงานกันอย่างนี้ไหมคะ
คือแบบนี้น้องอาร์ตเองก็ไม่อยากทำงานแล้วน้องอาร์ตบอกว่าเมื่อกี้ที่น้องอาร์ตบอกน้องอาร์ตก็เหมือนเหนื่อยเหนื่อยในการทำงานแต่ก็คือพี่เอก็คุยกับพี่ยุ้ยอะค่ะนะอนาคตจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ว่ากันนะลูกนะอืม
อ่า อ่าก็ต้อง support เพราะว่าพี่อาร์ตตอนนี้ก็อย่างที่บอกอยู่กับแม่แอดตลอดแล้วแม่แอดไม่อยู่ไงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้อันนี้ก็ต้องต้องดูแลมาตั้งแต่พี่ยุ้ยอย่างเนี้ยเพราะพี่ยุ้ยกับพี่อาร์ตเขาเหมือนกับว่าเป็นเป็นเป็นเพื่อนรักตั้งแต่เกิดกันมาอย่างเนี้ยค่ะแล้วก็พี่เอก็ส่วนมากจะพูดกับพี่ยุ้ยเวลาพูดกับพี่ยุ้ยปุ๊บพี่ยุ้ยก็ไปดูแลพี่อาร์ตต่ออย่างเนี้ยค่ะเหมือนกับพี่เออ่ะก็แบบเป็นคนที่ทิ้งทุกอย่างไว้ให้พี่ยุ้ยกับพี่อาร์ตอะไรค่ะที่ทำงานกันอย่างเนี้ยค่ะนะคะก็ดีใจที่ที่ที่น้องๆยังดูแลกันแล้วก็เหมือนแม่จะได้ไม่ต้องห่วงเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็มีเพื่อนรักกันอย่างเนี้ยค่ะนะคะค่ะ
สนิทกัน อ๋อ
ค่ะ
โอเค
นะคะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะพี่เ
นะคะ
ะ
อ
ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณนะคะ
เนี่ยพี่ยืนตรงนี้แหละจะได้ไม่ไม่
ค่ะใช่
เดี๋ยวถ้าอันนี้ถ่ายก่อนนะคะ